สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป เกือบปีนะครับ ไม่ได้เข้ามา YouTube เลย วันนี้มีงานมาเปิด แผงหน่อยครับ 5 เล่มเผื่อ FC คิดถึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ติดงานสั่งนะครับ ไม่ค่อยได้ ทำ ไม่ค่อยได้ทำงานตามใจช่างเท่าไหร่ ชุดนี้จะเป็น พร้อมซอง PVC ทั้งหมดนะครับ มาดูเล่มที่ 1 กันครับ เล่มที่ 1 เป็น ทรงทันโตะนะครับ ด้ามแบบ ไทยๆ ไม้ประดู่ ใบ 10 นิ้วกว่าๆนะครับ เกือบ 11 นิ้ว สันอยู่ประมาณ 6 มิล น้ำหนักกำลังดีนะครับรุ่นนี้ ความกว้างอยู่ที่ 1 นิ้ว 3 หุน เป็นเหล็กแหนบนะครับ คมเป็นแบบคมวีนะครับ ฟันไม้ กินลึก หายห่วง เล่มที่ 2 เล่มที่ 2 จะเป็น ทรงแคมนะครับ สัน 7 มิล ใบก็เหมือนกันครับ เกือบ 11 นิ้ว อีกหุนเดียวก็ 11 นิ้วแล้ว ทิ้งผิวไฟสวยๆเลยนะครับ เป่าสัน ทรงประมาณนี้นะครับ พร้อมซอง PVC ไม่ชื้นนะครับ พกพาสะดวกซอง PVC แข็งแรง สามารถร้อย เชือก กับรูนี้ได้ครับ แล้วก็ใส่ที่ติดเข็มขัดได้ ร้อยเชือกคาดเอวหรือสะพายก็ได้นะ สะดวกดี ผมเข้าป่าผมก็จะใช้ซองตัวนี้ครับ มันไม่ค่อยเก็บความชื้นเท่าไหร่ เวลาโดนน้ำ เล่มที่ 3 ทรงแคมเหมือนกันนะครับ ใบกว้างก็ 1 นิ้ว 1 นิ้ว 5 หุนนะครับ ประมาณนี้ไม่ถึง 2 นิ้ว สัน 7 มิล เหล็กแหนบนะครับ ชุดนี้จะเป็นเหล็กแหนบทั้งหมด สันก็จะ เป่าผิว สวยๆอย่างนี้เลยครับ ใบก็ 11 นิ้วนะครับ ด้ามหลักๆก็จะอยู่ที่ 6 นิ้วหน่อยๆ ถึง 6 นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้ เล่มที่ 4 ครับ เล่มนี้จะคล้ายๆ เขาเรียกทรง หัวคล้ายปลาลังนะครับ ด้ามก็จะมีเกาะมือกันหลุด จับถนัดมากเลยครับ ใบ 11 นิ้ว สันก็จะอยู่ที่ 7 มิลเหมือนกันครับ 7 มิลไล่บางไป เก็บงานค่อนข้างละเอียดนะครับ ซอง PVC เข้าง่ายครับออกง่าย พกสะดวกเบาครับ เข้าป่า 4 เล่มนี้นะครับ 4 เล่มแรกใบ 11 นิ้ว เล่มละ 880 บาทนะครับ รวมส่ง 880 บาทรวมส่ง แล้วก็จะเป็น เล่มนี้เล่มสุดท้าย จะเป็นคล้ายๆแลมโบ้นะครับ เล่มนี้จะยาวกว่าเขา เล่มนี้ 13 นิ้วครับ 13 นิ้วด้ามจะเป็นเกาะท้ายเหมือนกันนะครับ เกาะมือกันหลุด ใบกว้าง 1 นิ้ว 7 หุนนะครับ จับกระชับนะครับด้าม ไม้ประดู่ลายสวยๆเลยครับ เล่มนี้ 1,000 บาทนะครับ รวมส่ง 13 นิ้ว จะมีทั้งหมด 5 เล่มนะครับชุดนี้ 880 บาท 1 ถึง 4 นะครับ แล้วก็เล่มที่ 5 1,000 บาท ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาที่ เบอร์โทร 0947378008 นะครับ ID Line ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยครับ แล้วก็เติมดอทด้านหลังนะครับ ID Line เก่าผมไม่ได้ใช้แล้ว เพราะโทรศัพท์เครื่องเก่ามันจมน้ำนะครับ เข้าไม่ได้ ก็จะเป็น ID Line 0947378008 แล้วก็เติมดอทด้านท้ายนะครับ Facebook ก็จะเป็นช่างสิงห์เมืองมะขามหวานนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าได้สนใจก็ ทักข้อความกันเข้ามา ขอบคุณครับผม